เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ เอฟ ซี หลายคนหลายท่าน ส่งเหรียญเข้ามาจำหน่าย ตอนนี้ก็มีการซื้อขายกันบ้างนะครับ แล้วก็หลายๆเหรียญก็กำลังเดินทางเข้ามา ถ้าเกิดมาถึงแล้วครูโด่งก็จะนำเหรียญนั้น มารีวิวให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ทราบกัน ในคลิปนี้ อี พี นี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญห้าบาท โดยเฉพาะเหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อย สามสิบเก้า นี่ครับผม เหรียญนี้ปีนี้ต้องบอกว่ามีเรื่องราวพอสมควรแล้วก็เป็นเหรียญที่หายากนะครับ ครูโด่งเห็นในกลุ่มนะครับ มีการพูดคุยกันนะครับว่าเหรียญนี้ราคากระโดดสูงถึง สามหมื่น บาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แล้วถ้าเกิดใครมีตรวจสอบแบบที่ครูโด่งบอกนะครับ หาที่ขายที่ไหนไม่ได้ส่งเหรียญเข้ามาพูดมาคุยกัน แล้วก็มาตกลงเรื่องราคากันนะครับ ว่าจะเล่นกันเท่าไหร่ เดี๋ยวลองเข้ามาดูเหรียญที่ครูโด่งจะมาบอกวันนี้นะครับ เป็นเหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ที่ด้านหลังเป็นวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ มาดูรายละเอียดนะขอบก็จะเป็นเฟืองจักรโดยรอบเหรียญนะครับ เห็นไหมอันนี้เป็นเฟืองจักรโดยรอบเหรียญ แล้วด้านหน้าก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้า ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านี่ครับผม เหรียญนี้ ปีนี้พศนี้ถูกผลิตมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แล้ว ในปีเดียวกันนะครับ ก็มีการผลิต ปีนี้ด้วย นี่ครับผมปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สองเหรียญนี้ถูกผลิตมาในปีเดียวกันปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ อีกเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญ หมุนเวียน อีกเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญที่ระลึกเห็นไหม นี่ครับผม เหรียญที่ระลึกด้านหน้าก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหม ส่วนเหรียญหมุนเวียนด้านหน้าก็เป็นแบบนี้ แต่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ มีการพูดคุยกันว่ามีการเจอเหรียญ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ นี่ ว่าเหรียญ ด้านหลังเป็นแบบนี้ นี่ครับผมด้านหลังก็จะเป็น นี่เหรียญหมุนเวียนนะครับ เป็นวัดเบญจมบพิตรแต่ด้านหน้าเหรียญกลับเป็นเหรียญนี้ นี่ครับผมเป็นเหรียญ ที่ระลึก กาญจนาภิเษกเหรียญแบบนี้ร้านใหญ่ๆก็จะเป็นเรียกกันว่าเหรียญลูกผสม นี่ครับผมด้านหน้าเป็นแบบนี้ด้านหลังเป็นแบบนี้ แต่ลักษณะนี้เกิดจากการที่อาจจะมีการทดลองแม่พิมพ์ หรือว่าจะเป็นการใส่บล็อกผิด แต่ว่าบล็อกผิดนี่ก็โอกาส น่าจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ายังไงกระบวนการผลิตก็ต้องมีขั้นตอน หรือว่าเราจะเรียกกันว่า ดับเบิลยู ไอ ขั้นตอนนะครับ อาจจะเป็นการทดลองบล็อกก็ได้หรืออะไรก็ได้ แต่เหรียญแบบนี้เล่นกันสูงนะครับ เล่นกันสูง บางร้านก็ให้สูงถึง สามหมื่น บาท แต่ไม่แน่ใจถึง ห้าหมื่น บาทหรือเปล่า แต่ถามว่าเหรียญนี้หายากไหมก็หายากพอสมควร เอาง่ายๆ ใครมีเหรียญห้าบาทนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จับเหรียญแบบนี้นะครับ แล้วพลิกมาดู ถ้าด้านหน้าเป็น เหรียญที่ระลึกกาญจนาภิเษก เล่นกันหลักหมื่นบาทแน่นอนครับ ลองลองดูนะครับ นี่คือเหรียญลูกผสม อีกหนึ่งชนิดราคา หวังว่าเป็นประโยชน์ สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.